พี่น้องเอ้ย ฝากอันลูกฝากอันแนวอันใสน้ำแข็งมาให้ มันก็ดีๆอยู่มันบ่ได้แตกบ่ได้หักอิหยังที่เขาฝากมาลูกสาวฝากมาว่าเขาลองเบิ่งแล้วก็ใช้ได้ นี่เบิ่ง ฝากมาทาง บ่รู้ว่าทางไปรษณีย์หรือทางอิหยังนี่บ่รู้ว่าของอิหยังนี่ของ อันใดนี่เบิ่งแตกเบิดนี่เก็บออกจากเดี๋ยวนี้เก็บออกจากเดี๋ยวนี้ยกมาเดี๋ยวนี้ มื้อวานก็บ่ทันได้เบิ่งมาฮอดบ่ทันได้เบิ่งอยู่ของไปอยู่ลงอยู่ร้านค้าบัดไปญ้อมายามเช้าเบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาพังหมดสิใช้ได้จั่งใด เบิ่งแหน่ เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรแต่บอกว่าอย่าโยนอยู่ในกล่องอะต้องโยนล่ะคันบ่โยนบ่แตกปานนี้ ไผสิฝากของร้างมาให้กันนี่นี่มันลูกสาวแหม เออเอื้อยเขาฝากมาให้น้องแหม พังออกเบิดล่ะพี่มันสิโยนบักคักมันสิส่ำใดส่ำหนึ่งพู้นล่ะนี่ โอ๊ยเว้ามาโมโหคักอยู่ อิหยัง เขาก็เขียนไว้อยู่เดะข้างบนนั่นว่าห้ามโยนนั่นแต่มันโยนเบิ่งเบิ่งกล่องเบิ่งหยังแล้วน่ะมันต้องโยนล่ะกล่องก็บวบๆเบียบๆเต็มอยู่นั่น โอ๊ยเว้ามาแล้วสูนเบิ่งแหน่เป็นชิ้นไผชิ้นมันพี่น้องปานนั้นว่าสิใสน้ำแข็งให้พี่ให้น้องกินพะนะ สิได้ซื้อใหม่ตั่วนี่ อือ นายแท้สรณังสังฆังมึงเอ้ย เป็นฮ้ายแท้มาเบิ่งเอาเด้อมันบ่ระวังให้เราดอก ฝากนำหยังมาเดี๋ยวสิถามลูกอยู่ฝากนำอิหยังมา ฝากนำอิหยังมา กันน่ะ มันสิโพดโพแท้ ก็มีแต่ชื่อผู้ฝากผู้หยังนี่ห้ามโยนมันเขียนไว้หาสวรรค์วิมานอิหยังบุ มันแตกคันบ่โยนมันสิแตกปานนั้นติ ไผสิฝากของร้างมาอยู่หั้นรู้ว่าร้างก็เก็บถิ้มเข้าป่าพู้นตั่ว สิฝากไว้เสียเงินค่าอันนี้หยังซ่อมได้มันก็บ่ได้แล้วมันแตกหมดแม่นเออคันว่าอันเครื่องชำรุดสายไฟรั่วนั่นนี่นี่มันแตกร้างออกจากกันจั่งซี้แหม เป็นตาสูนแท้นี่แหมเห็นไหมออกเบิดเลยนี่แหมเห็นไหมมันสิเป็นได้จั่งใดนี่ เว้ามาข้อยละสูน คนอิหยัง บ่มีจรรยาบรรณการส่งของเลยเดะนี่คันสิเฮ็ดแบบนี้อีหลีบ่โทษไผโทษผู้มาส่งอั่นซุมขนซุมส่งนี่ล่ะไผก็บ่รู้ โทษผู้มันเฮ็ดนั่นล่ะจักแม่นไผ ผู้มันมาส่งของนี่ซุมมาส่งของโยนของนี่ล่ะ โยนบ่ผู้มาส่งก็บ่ได้ว่าแต่ว่าซุมหนึ่งน่ะผลัดมือกันเปลี่ยนมือกันนั่นอันนี้ส่งจากอั่นราชบุรี โมโหแรงอยู่สูนแรงอยู่นี่ ต้องเป็นเปียงไผเปียงมันจั่งใดมื้อนี้ มื้อนี้ โยนคักโยนแหน่